มันแพง
อันใด20 บาท
นี่ล่ะบักพริก
อ๋อเที่ยมันสิใหญ่เนาะ เที่ยสิเก็บมาขายเขาเอิ้นพริกหยังนี่
เขาเอิ้นพริกบ้านเรา
บ้านเรา
บ้านฟ้าห่วนนำมาขาย
อ๋อ กะปูเด้ กะปูเด้ กะปู
กะปูก็ 20 บาท กะปู
เอากะปูมันมาแต่ไส
กะปูมาแต่ท่ามพุ้นน่ะ
เอา มันแล้งบ่แม่นบ่ คือมีกะปู
น้ำท่วม นาปัง น้ำท่วมมันบกลง
กุ้งเด้
ได้ยินบ่
เออ
บัดนี้เขามาขายกิโลละ 50 บาทอยู่บ้านฟ้าห่วนนี่ แต่ว่าพุ้น อันฟากอันศรีสะเกษไปขุขันธ์ไปพุ้นนี่กิโลละ 120 นี่ ตัวนี้น้อยนี่ ตัวนี้น้อยตัวละบาท ตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ นี่ ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวละ 2 บาท เขาอยู่พุ้น ตู้ข่อยไป โอ้ย
แพงกว่าแมงดาอีก
กูสิไปหากะปูมาขาย
<coughs>
เรียกว่าไปหา
อันนี้เด้ นี่เด้ ฮะ กุ้งนี่เด้
เนี่ยกุ้งนี่ 25
เอาเขาเฮ็ดนาปังบ่ มันมาแต่
บ่แล้ว มันก็อยู่นำแหล่งน้ำเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
ไปใส่ เอาใส่แพใส่ต้มเอา
เครื่องปรุงพร้อม
จ้า
คันมี คันซื้อก็เฮ็ดให้เลย
ห่วย บ่แล้ว <laughs>
อ๋อ เอาไปเฮ็ดเอง
เอาไปเฮ็ดเอง มีข้าวคั่ว หัวหอม แล้วก็บีบบักโหดลง
25 เพิ่นว่าเฮ็ดพร้อม แล้วก็เหล้าขาวนำ เพิ่นว่าแซ่บคัก
แม่นแท้อีหยังเหล้าเซียงชุนนั่น
เออ เหล้าขาว เซียงชุน นี่ อ๋อ
บ่ มันคือได้เป็นดีแท้
นั่น
เฮ็ดตอนมันฟ้าวเอาไปกินนะ
เอาไปอันนี้ 25 บาท
โอ้ สวยงาม
จ้ะ
นี่ล่ะจังให้เพิ่น
น้องแดง น้องแดงสิ
ไปหาจอไปงมแน่ บัดบ่าย
หันมาให้แม่ใหญ่มันขนาดกุ้ง
ฮะ
โตกุ้งหันมาให้แม่ใหญ่มันขนาด
อ้าว มันก็งามเนาะ เต้นดองแดงดองแดงอยู่
บ่ นี่แม่ อันแว่นหนูนี่แม่ อันนั้นหนูนี่แม่ หนู
เอา มันถ่ายจะสิหันไปจังได๋
เออ อันถ่าย โอ้ อันไม่แม่ใหญ่มัน